ในบางครั้งเราก็จะต้องสอนตัวเองว่า เราจะไม่ทำตามใจตัวเองมากเกินไป ถ้าเราอยากจะนอนมากเกินไป เราก็ต้องปลุกมันมา ให้มาทำอะไรอย่างอื่นบ้าง ถ้าเราขี้เกียจไม่อยากทำงานบ้าน เราก็จะต้องมีสติที่จะปลุกตัวเอง ไม่ทำตามใจตัวเอง เราอยากจะรับประทานอาหารมากเกินไป เราอยากจะรับประทานขนมที่ไม่ดีต่อสุขภาพ อะไรแบบนี้เป็นต้น เราจะต้องมีระเบียบวินัยกับตนเองบ้าง และบางทีเราก็ผ่อนปลนกับร่างกายและจิตใจของตนเองบ้าง ตรงนี้มันจะต้องสมดุลกัน แต่เราจะต้องมีระเบียบวินัยมากกว่า โดยเฉพาะเรื่องของการปฏิบัติธรรม ขี้เกียจก็ทำ ขยันก็ทำ ต้องทำมันไปเรื่อยๆ อย่าหยุดเด็ดขาด ถ้าเราไม่อยากที่จะมาเกิด มาพบภัยต่างๆในวัฏสงสารแบบที่เราเป็นอยู่ เราเผชิญอยู่ เราดิ้นรน เราเหนื่อยล้ามากมาย เรามีความอยากต่างๆนานามากมาย ที่กระตุ้นเร้าจากสังคม และการพัฒนาอย่างไม่หยุดของวิวัฒนาการต่างๆ ที่มันเป็นเรื่องของเทคโนโลยีหรือความอำนวยความสะดวก หรือสิ่ง ต่างๆ ที่เจริญหูเจริญตาเจริญใจในทางกิเลสมากมาย นี่แหละเรายับยั้งชั่งใจตัวเองยากเหมือนกัน ดังนั้นเราก็จะต้องพยายามสร้างเหตุของตัวเองเข้าไว้ ยิ่งใครเห็นทุกข์เห็นภัยในวัฏสงสารมาก ก็จะยิ่งมีแรงบันดาลใจในการปฏิบัติธรรม เพื่อออกจากสิ่งสิ่งนี้ให้ได้ เราจะต้องรักตัวเองให้เป็น รักตัวเองให้ถูก เราจะต้องทำอะไร ถ้าเราได้คำตอบแล้ว เราจะไม่พะว้าพะวง เราจะไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นกับการปฏิบัติธรรม
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ